FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของป้าเวิณโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายป้าเวิณฝันนะคะ ฝันว่าคนข้างบ้านเพิ่นตายไปแล้วทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นนะคะ เพิ่นมาบอกว่าเลขออกแล้วนะคะ เลขออกแล้ว จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
คนทั้งสองมือวันเลย
ที่หนูมาสัมภาษณ์แม่ป้าตั้งงวดนี้ล่ะมาแต่หลายมื้อแล้ว
นั่นล่ะก็ตัวนี้
ที่ว่ามีคนมาซิมใส่หู192 หนูมาสัมภาษณ์แล้วหนูก็กลับไปแล้วป้าฝันอีกบ่ค่ะ
นั่นล่ะ บัดนี้ฝันอีก
ฝันใหม่ฝันว่าจังได
ฝันใหม่ฝันว่า อันไทเฮียนนี่ล่ะ เขาตายทั้งผัวทั้งเมียเหรอ
เฮียนใด
เฮียนมีสารพญข้อง
เพิ่นเป็นหยังคือตาย
ตายหมดแล้ว
เอ้า
พ่อก็ตายแม่ก็ตายหมดเพิ่นได้ฝันว่ามีสารนั่นว่า เลขออกแล้ว19พะนั่นล่ะ บัดนี้19บัดนี้ตัวสองออก92พญาข้องก็ซื้อ200 300พะนะ
โอ้ยหลวงคนยิ่งลูกอย่าบอกได้ว่า
พญาข้องก็ได้อยู่
เพิ่นบอกว่าเลขออกทั้งบนทั้งล่าง
จักที่บุญที่ล่างเขาบอกว่าจังซั่นออก19แล้ว ไปออก92อีกพญาข้องก็ซื้อพญาข้อง
โอ้ยหลวงคนยิ่งลูก
ผีเขาซื้อเขาเว้ากัน
ผีเว้ากัน
ผีเว้ากัน นี่เฮียนเขาตายทั้งผัวทั้งเมีย
เอาความเป็นจริงเพิ่นตายแล้วแมันบ่
ตายแล้วตายวังอีฟินมาทำบุญวังได้ใดหันตัว
เพิ่นตายแล้วเพิ่นมาโศกันว่าเลขออกแล้ว
เขาเว้ากันในป่ากับ
เพิ่นบอกว่า19น่ะเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่ว่าเป็นไสนี่แต่ว่า มันออกไปแล้ว19พะนะ
ค่ะ
แม่ป้าฟังแม่ป้าเอ้าแม่กูฝันคือว่าฝันว่านี่เขาเว้ากันพ่อใหญ่ข้องผัวเพิ่นพ่อใหญ่ข้องนั่นกัน มันออก92ตัวสองนั่น
ตัวสองออก92
อ้อ
เอ้าคันเว้าจังซี่มันว่าเป็น19ล่าง92บนบ่
จักสิจังไดแล้วนี่ล่ะมันว่าจังซั่น
ผู้เมียว่าเลขออกแล้ว19
ผัวบ่ปากบ่หยังอันพ่อใหญ่ข้องเห็นเพิ่นซื้ออยู่เหมือนเงิน100 200เป็น300แล้วว่าจังซี่เลย
ผู้ผัวเพิ่นว่าตัวสองออก92
ผู้ผัวเป็นผู้ซื้อผัวบ่ปากเมียเป็นผู้เว้า
โอ้เมียเป็นผู้เว้า
เมียเป็นผู้เว้าผู้นั้นบ่ปาก ว่าเห็นผัวซื้อพ่อใหญ่ข้องซื้อแล้วแล้วสิได้อีดอก92นั่นซื้อ200 300ว่าจังซี่มันมีเท่านี้ล่ะ
แต่ว่าในฝันน่ะเพิ่นว่าเลขออก19แล้วก็มาออก92 แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่า19เป็นบน 92เพิ่นบ่บอกว่าอัน10ระหว่าง19กับ92นี่อันใดเป็นบนเป็นล่างเพิ่นบ่บอก
มัน บ่ว่าตัวใด บ่ว่าเขาเว้ากันว่าจังซั่น
ตั้งหนทิ้งลูกทั้งเฮียแตกพี่น้อง
จัง
บ่เป็นหยังได้ฮ้อน
มันล่ะฝันจังซั่นล่ะมันสิเป็นจังไดบัดนี้จัง
จักแล้ว
โอ้ยสาธุดอก
คันนั้นแต่มันก็มาอันนึงมาบนอันนึงมาล่างหั่นแล้ว
จักแล้วคิดเอาลูกหลานแม่กับใหญ่กับบ่ว่ากับบ่จัก
ป้าเวิณฝัน
มาฝันซ้ำเลยไหม
เพิ่นย่านบ่ซื้อบ่เนาะ
จังว่าล่ะแม่
แต่ว่าหลังจากอันร้านสัมภาษณ์แม่ป้าเขาไปกลับไปบ้านฝันจังไดฮู้บ่
บ่ฝัน
ฝันดีดี
ฝันดี ฝันเท่านี้ก็ว่า
ฝันว่าเขาเจ้าสีข้าว สีข้าวทั้งข้าวเหนียวดำทั้งข้าวเหนียวขาว เต็มอยู่ ฝันดีคัก
นั่นล่ะ
คือมันสิเข้าบนเข้าล่างหนูก็คิดว่าอยู่
จังแล้ว จัก โอ้ย สาธุแม่ จังว่ามันสิจังใดมาหมวดนี่มันสุดท้าย
เพิ่นตายแต่โดนไป
เอ้า เมียตายแต่โดน ผัวตายวังสุดได้ใดนี่
ผัวตายนำก้น
ตายนำก้น เอาแม่ใหญ่ศูนย์มาอยู่นี่ ตายแล้วเมียก็กลับเมียพุ่น ผู้นี้ป่วย ว่าซั่น
ตอนเพิ่นตาย
เขาเจ้ามาเฝ้ากันเอา
ตอนเพิ่นตายแม่ป้าจำได้บ่ว่าเพิ่นอายุเท่าใด
จัก บ่จักอายุเขาเลย สิหุ่นพญาวอนนี่ล่ะ
สิหลักเจ็ดดิเนาะ
หลักเจ็ดบ่ทั้งถึงนั่นดอก หลักโต 70 กว่านี่ นี่อยู่ห้องนี้แล้ว
จำอายุเพิ่นบ่ได้จักคน
บ่
ฮู้แต่เพิ่นว่าเลขออกแล้ว
เออ เมียเว้า 19 เมียเว้าเฒ่าสารนี่ ฝันเกี่ยวยามใดมาเฝ้าแต่ผัวผู้นี้เอาไปมาแล้วเอาไปอยู่นำกัน ฝันเกี่ยว
เอาไปมาแล้วไปอยู่นำกัน
ฝันคิวอยู่ ฝันว่ามาเฝ้ากัน มาหากัน บ่อยู่นำแม่ใหญ่ศูนย์เพิ่นเอาเมีย
อ๋อ ใหม่ ขนาดตายแล้วฝันเห็นเพิ่น เพิ่นก็อยู่นำกันแม่นบ่
อยู่นำกันเลย กับเฒ่าสารไทเฮานี่ล่ะ น้อง อันลูกน้องสาวแม่ใหญ่ท่านี่ล่ะ
จ้า จ้า จ้า
นี่ล่ะ เอาพี่น้อง
ได้ยินแต่เพิ่นว่าเลขออกแล้ว 19
เออ เอา
แล้วโตที่สองเพิ่นว่า 92
92
เพิ่นบ่บอกเลยว่าอันใดเป็นบนเป็นล่าง
บ่ ผัวเพิ่นเป็นผู้ซื้อหมดเงิน 200-300 เพิ่นได้อยู่ว่าจังซี่แหม
โอ้ เพิ่นได้อยู่ เพิ่นบอกว่าผัวเพิ่นซื้อ ผัวเพิ่นได้อยู่
เออ ผัวเพิ่นได้ ผัวบ่ปาก ผัวบ่เว้าหยัง มีแต่เมียเป็นผู้เว้า
แม่ป้า ตามที่หลานบ่เคยมาสัมภาษณ์ แม่ป้าเคยฝันว่าเลขออกจักเทื่อบ่
ฮะ
เคยฝันว่าเลขออกจักเทื่อบ่
ก็ฝันว่าแม่ท่านแหล้วมาเว้าใส่หูว่าเลขออก 73 น่ะ
แล้วมันออกแม่นบ่
ออกเลยหั่น
อันงวดที่มันออก 73 บน 73 ล่างแม่นบ่
บ่ เรียกที่เฮาก็ 73 มีใหญ่ขึ้นไปย่าง
จ้า
โตเลยบาดนี้
เป็นหยังหลานคือถามแบบนี้ เพราะว่าบางคนฝันว่าเลขออก มันก็บ่ออก
มีนั่น
แต่ว่าบางคนฝันว่าเลขออก มันก็ออก แต่ว่าแม่ป้าเคยฝันว่าเลขออก 73 มันก็ออก 73 บน 73 ล่าง โอเค
บาดงวดนี้มันนำคือแม่ป้าเว้าฟัง นำมาออกจน 09 งวดบางหนึ่ง อัน 091 นั่นล่ะ มันมาออก 09 90 นี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ งวดนี้นี่ล่ะ
ฝันเลย
งวดที่สองต่อกันนี่ล่ะ งวดนี้ล่ะ สุดท้ายคือจังใด มันสิเข้าให้เฮา โอ้ย สาธุ
เอ้ย จ้างหนูมาสัมภาษณ์ก็ให้เขาซะเนาะ เขาบนเขาล่างตัว <laughs> เอฟซีสิได้โชคดีนำเนาะ
ได้
ฝันว่า
ได้นั่นนี่หยัง มันสิเป็นจังใด เฮาก็บ่จักเนาะ เอาตามความฝันสอน
หนูว่าคันสิบ่มาก็ย้านแม่ป้าฝันโค้งสุดท้าย ย้านเปลี่ยนตัวเลข ก็เลยว่าจังใดก็ต้องไป
ฝันตัวนี้เลย บ่ไปฝันตัวอื่นเลย ว่าเป็นจังใด มันเป็นแต่ของ
เพิ่นบ่บอกสามโตเลยแม่นบ่ เพิ่นบอกแต่สองโต
บ่ ว่าแต่ฝุ่นแล้ว ว่าแต่ฝันที่แรกว่า
ฝันที่แรก 192
192 บัดนี้ บัดเฒ่าสารมาว่ามันออก มันออกสองตัว ว่าเป็นสองยาม
อ้าว คลิปแรกรู้สึกจะเป็น 192 นะคะ ของป้าเวิร์นที่นนทิยามาสัมภาษณ์ มีคนมากระซิบใส่หูว่า 192 นะคะ คลิปแรกที่นนทิยาให้ไป สำหรับคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ของป้าเวิร์น เพิ่นฝันว่าคนข้างบ้านเนาะ อาจารย์เนาะ เพิ่นตายแล้ว
ผีเลยล่ะ
ตายเป็นผีทั้งผัวทั้งเมีย เพิ่นมาโสกันว่าเลขออกแล้ว 19 นะคะ 19 แล้วก็ต่อมาเพิ่นบอกว่าก็เป็น 92 นะคะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าอันใดออกบนอันใดออกล่าง เพิ่นเว้าส่ำนั้นนะคะ
เพิ่นเว้ากัน
เพิ่นเว้ากัน เพิ่นโสกันว่าเลขออกแล้ว 19 กับ 92 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นบ่บอกเลยเนาะว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง ถ้าเพิ่นว่า 19 บนหรือ 19 ล่างสิก็สิ
เขาบ่เว้าลำไรดอก เขาเว้าเพราะเขา
เพิ่นเว้าเพราะเขา แม่ป้าได้ยิน
เพราะเขา
แต่ว่าเพิ่นตายทั้งสองคน จำอายุบ่ได้จักคน แปลกเนาะ เพิ่นตายแล้วเพิ่นก็ไปอยู่นำกันแม่นบ่
ไปอยู่นำกันเลย ไปฝากฝันเกี่ยวยามใด บ่อยู่นำเมียเพิ่นดี เพียงว่าเพิ่นป่วยบ่เซา จนไปอยู่นำกันจังแล้ว
จ้า
แม่ใหญ่นั่นลาวกลับเมือเฮือนแล้ว
จ้า
มาอยู่นำลูกแล้ว ต้องมาอยู่นำกันได้โดนแล้ว แต่เฒ่าสาร
แม่ป้ากินข้าวไปนี่
กินแล้ว โอ้ย จังแบบ
คันอยู่ผู้เดียวก็ปิดหน้าต่าง ปิดบ้านนอนเนาะ คันลูกหลานมาจังเปิดหน้าต่าง จังเย็นเห็นบ่น่ะ เปิดหน้าต่างออกเย็น
เปิดทางพุ่นออก อัดทางนี้ไว้ มันลมตีเข้ามา อ๋อ ความย้านคนกัน
ค่ะ อยู่ผู้เดียวกับแม่นอยู่ สายตาก็บ่ค่อยดีเนาะ
เดี๋ยว บาดอันน้องว่ามา ว้าย เช็ดผ้า
เฮ็ดหยัง ฮ้อน
กลางคืนมันฮ้อน
ฮ้อน
บ่เป็นตาอยู่
บ่ให้แซกติดแอร์ให้
บ่ บาดนี้แต่พัดลมก็ปิดไว้ บาดนี้มีไข้มื้อวานก็
ปิดเฮ็ดหยัง พัดลมย้านเปลืองไฟ
มันดัน เพื่อปากความดัน
อ๋อ ความดัน
ความดัน มันเย็นลงแล้วก็นอนไปล่ะ
อ๋อ พอมันเย็นแน่ก็ปิดไว้
พอมันเย็นสู้บ่ได้ มันดันเฮาแม่นล่ะ โอ้
จ้า
เฒ่า
เฒ่าแล้วเนาะ ก็หลายโรค
ฮ้อนหมดนี่
โรคความดัน โรคปวดแข้งปวดขา
หยังจะมามีแนวเจ็บแนวปวดจังซั่น
อันนั้นเด้ อันยานั่นหนูให้ป้าทาบ่ล่ะ
ทาอยู่มัน
มันเย็นเด้
เย็น วันนี้ อันอีหลวงก็มาทาของมัน ก็บ่ต้องเอาไปเสี่ยงไว้ไสล่ะ อยากทาก็ทา บ่ทาก็ทาบ่ได้ก็ มันสิหากสิวินก็ลูกหลานคนชวนของ
ย้านวิน
บ่ยากดอก
ค่ะ
มันสิเป็นผู้เดียวคันยาพิษนะ
อ้าว สรุปว่า หลังจากหนูสัมภาษณ์ไปเป็น 192 หลังจากหนูกลับไปป้าก็มาฝันใหม่
ฝันใหม่
ฝันว่าเลข ฝันว่าคนข้างบ้านที่เพิ่นตายไปแล้ว เพิ่นมาทั้งผัวทั้งเมีย เพิ่นมาโสกันว่าเลขออกแล้ว 19 ตัวที่สองเป็น 92 แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ เพิ่นฝันว่าเลขออกแล้ว 19 กับ 19 19 กับ 92 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณป้าหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของป้าเวิร์นนะคะ ฮ้อนคัก ข้างนอกก็แดด แดดนี่
ไป
ฮ้อนสุดๆ เลย
ดูแต่
สุดยอดมากมาก ดกคักดกแน่ เพิ่นบ่ได้เด็ดบ่พี่น้อง ค่ะ เป็น 10 20 ลูก
เฮ้ย เลขแล้วแม่นกันบ่